ครับขณะนี้ก็ชาวบ้าน หมู่บ้านแออนะครับหมู่ที่1นะตำบลแจ่มหลวงอำเภอ กัลยาณิวัฒนานะครับหมู่บ้านนั้นโดยผู้ช่วยนะครับเนาะ ก็หมู่บ้าน แออกับคนแม่รวมนี่เป็นหมู่ที่เดียวกันนะครับก็วันนี้ ชาวบ้าน พยายามมาช่วยกันนะครับเนาะขุดถนนเพื่อจะ สร้างถนนสองเลนนะครับที่ สัญจร ส่งของ ผลผลิตได้นะครับก็คือไม่มี งบประมาณ ของ คนทางเข้ามาก็เลยชาวบ้านก็บรรเทานะครับบรรเทาช่วยกันใช้จอบใช้เสียดขุดนะครับเพื่อจะ ทำ คอนกรีตสองเลนขึ้นมาครับเนี่ยเลยไม่ให้ความร่วมมือต้องใช้ด้วยแรงมือของ ตัวเองนะครับเนี่ย แต่ยังมันกับพตีเอลคีเนาะให้พลักเลนแต่ไปเกลียนล่าเนาะ ชูสบดุโค โอโลซิเนเซนารีเนาะ แล้วแต่เจ้าบุตรใคร เนาะใช้เวลา4 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ปุ๋ยละใครเนาะนี่จะใคร มือกับพตี เอลคีเนาะนี่มือพตีเอลคีนี่ซาลอกเลเลอมือนี่จ้ะ มือจ้ะเนาะ เนาะนี่จะมาให้ปลาเลยวันนี้ใคร เนาะ แฮปลาก็มันนี่พาเนาะ เนาะ อีเนาะนี่ แต่ชั่วโมงกะยาเลอ นี่ก็ติ เวลาเนาะ นี่นะครับ รถไถครับ ผู้ชายกัน มา นี่ครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ อันน่ะ มอเตอร์ไซค์นี่ต้องใช้อาศัยคนนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านได้มาขุดร่องนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ดูครับ ล้อหลังนะครับ อ๋อ ขึ้นไม่ได้ครับ อันนี้ครับ ล้อหน้านะครับ โอ้ย ดูไม่ได้นะครับ ล้อหน้านะครับ นี่ครับ ล้อ
แบกใหม่ใช่ไหม โฟร์วีลไม่วินแล้วครับตอนนี้
อันไหนมาเดี๋ยวจะเรา ควรมาตะกอก่อน ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ อ๋อ นี่เราสบายเลยนะครับ